ถ้าพวกคุณยึดอำนาจพวกผมเผาทั่วประเทศเผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเองแล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่ถ้าคุณยึดอำนาจเผา าเขาจะปลาปรามไม่ต้องเตรียมอะไรมากมาด้วยกันขวดแก้วคนละใบมาเติมน้ำมันเอาข้างหน้า <ce lebr ald> บรรจุให้ได้75สซีซีถึง1ลิตรถ้าเรามา1ล้านคนในกรุงเทพมหาคนครมีน้ำมัน1ล้านลิตรรับรองว่ากทมเป็นทะเลเพลิงอย่างแน่นอน ครั้งนี้จะเป็นการคิดบัญชีรัฐบาลทรราชอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพวกอมาดเท่าทั้งหลายคุณไม่ต้องมาบอกว่าสถานที่สำคัญที่เขาจะไปก่อวินาศกรรมคุณไม่ต้องไปปูดเขาบอกว่าสถานที่ที่เป็นศาสนาสถานของพวกมุสลิมโรงพยาบาลและก็ถนนราดวิถีสะพานข้ามแม่น้ำ โรงพยาบาลศิรีราชสนามบินธรรมเนียบกระทรวงสำคัญสำคัญธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารพาณิชย์ค่ายทหารบ้านบุคคลสำคัญและศาลยุติธรรมและองค์กรอิสระคุณไม่ต้องบอกถ้าหากว่าถ้าคุณใช้ความรุนแรงกับคนเสื้อแดงรับรองว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดนี้จะไม่มีเหลืออยู่ในประเทศไทยจางแน่นอน มึงจะทำรุนแรงมึงมาทำไก่แกน้ำนี่ยืนรับมึงอยู่ทุกเวลานาทีอ,อย่าให้พี่น้องเขาเดือดร้อนและถ้านึกว่ายุทธวิธีแบบนี้จะทำให้คนเขากลัวนึกว่ายุทธวิธีแบบนี้ถ้าทำแล้วจะทำให้พี่น้องแตกฉานสั้นเซนกลับบ้าน ไอ้เรื่องแต่กลับบ้านนั้นนะเป็นไปได้แต่จะบอกให้รู้ไว้ว่าไฟจะลุกท่วมทุกตารางนิ้วของประเทศไทยได้ครับครสุเทพมึงฟังไว้มึงฟังไว้พวกนี้ถ้าพวกผมเข้าสภาไม่ได้ปบชาธิปัตด วอดเป็นโจนขอให้เสื้อแดงซึ่งอยู่ทุกจังหวัดฟังภารก,กิจดังต่อไปนี้ให้ไปรวมตัวที่สารการรอเวลามีการปราบรายตัดสินใจได้ทันที ห้างเทนทันเวิลก็เช่นเดียวกันไม่ต้องไปกลัวอะไรกับประชาชนเลยเพราะประชาชนที่เขามาชุมนมุมถ้าเขาคิดไม่ดีกับห้างพวกคุณเนี่ยคุณปิดห้างคุณก็ชิบหายถ้าคนคิดจะทำชั่วกับพวกคุณแต่เรามาดีไม่มีปัญหาอะไรเลย ผมเนี่ยสมัยเด็กๆเ,เป็นคนขี้ตกใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผมนั่งฟังอะไรของผมเพลินๆหรือผมเปลียแล้วผมหลับอยู่ดีๆแล้วมีตูมตามขึ้นมาผมสมัยเด็กนี่เวลาตกใจชอบวิ่งเข้าห้างครับจริงๆอะคุณแม่บอกว่าอย่างนั้นเลยครับนอนๆนอนอยู่ดีๆตุ้มสั้นๆเวิรงดื้อเลย ตุ้มเกศรตุ้มพารากออย่างนั้นเลยอะอุปนิสัยเนี่ยแล้วแล้วเวลาตกใจเนี่ยวิ่งเข้าไปในห้างในห้างนี่เขาก็เป็นคอนกรีตนะฮะเป็นปูนใหญ่ๆทีนี้ผมนี่เวลาตกใจยังไงผมจะไม่วิ่งชนปูนครับ ส่วนใหญ่เวลาตกใจผมวิ่งเข้าหากระจกและพอวิ่งข้าหากระจกนี่ผมก็ไม่ใช่กระชนกระจกไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ใช่นางเอกเรื่องทวภพบนี่ครับโดดเข้ากระจกได้เพราะฉะนั้นเวลาตกอกตกใจนี่ผมเวลาตกใจนี่มันวิ่งไปเฉยๆไม่ได้ครับมีหินติดไม้ติดมือและผมกว้างเวยไม่รู้เป็นอะไร แล้วผมดูดูคนเสื้อแดงก็ขี้ตกใจกันเป็นแสนนั่นเนี่ยผมว่าเนี่ยแล้วผมดูอาการแล้วเนี่ยพฤติกรรมในการตกใจไม่เหมือนกันด้วยนะคือมักจะบอกว่าใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ตกใจตรงนั้นเช่นอยู่ใกล้เซนตันเวอร์ก็ตกใจเซนตันเวอร์อยู่ใกล้เกสอนก็ตกใจเกสอนอยู่ใกล้พารากอนก็ตกใจพารากอน คนแปลกครับตกใจที่นี่แต่วิ่งไปตั้งหลักที่เอ็มโเรียมก็มีครับทีนี้ผมเป็นหวงจริงๆนะครับพอต,ตุ้มตุ้มตุ้มสมรบอมทหารเข้ามาคนหลายหมื่นคนไปเนร็จต่างคนต่างวิ่งต่างคนต,งต,งต่างตกใจวิ่งชนข้าวของในห้างเขาลันเนละนดาดไป แล้วคนเสื้อแดงตกใจวิ่งชนของแพงเท่านั้น,นครับคนเสื้อแดงเวลาตกใจนี่ผมสังเกตนะพฤติกรรมพวกนี้เวลาตกใจมักจะไม่วิ่งลงชั้นซูเปอร์มาร์เก็ตไปสะดุดแปบสะดุดรีดไม่มีครับอย่างน้อยก็คริสเตียนดีอ ตกใจวิ่งเข้าร้านเครื่องทองเครื่องเพชรวิ่งเข้าร้านจิวเวลรี่แลวที่ผมบอกบางคนห่วงรถนี่ครับรถปิกอัพมั่งรถเก๋งมั่งขับมาทหาร,ขาเ,หาร,รเข้ามาเดยวทหารเหยียบรถข้าบุกเยยบรถข้าเป็นรถขับเข้าอ่างดืง้อๆนี่พวกนี้กี่ตกใจและผมจะเตือนให้นะ ว่าคนตกใจนี่มันห้ามไม่ได้เลยนะครับเวลาตกใจแล้วขาดสตดิไม่ใช่เฉพาะที่อยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับคนขับมอเตอร์ไซค์คนขับ,ต,ขบต,ตุ๊กตุ๊กคนขับแท็กซี่ใครต่อมิใครที่เป็นคนเสื้อแดงที่เขาอยู่ตามท้องถนนพอมารู้วสารกาลับพอมีตุ้ตู้ตู้ตานตามต,าต,าตกใจขับมอเตอร์ไซค์เต็มห้างเลยนะขับแท็กซี่ขับ ใดเลื่อนครับตุกๆกแทงเข้าไปในลิฟต์กดลิฟต์ขึ้นไปชั้นหกโรงภาพยนตร์ขับเข้าไปชนจอชนแล้วผมก็ไม่รู้ว่ากฎหมายจะเอาผิดคนเสื้อแดงได้ยังไงก็เขาตกใจอ่ะ เองอย่ายิงระเบิดสิพอได้ยินอย่างนี้ทหารบอกว่าถ้อาอย่างนั้นบุกมาเฉยๆไม่ต้องว่าระเบิดบุกมาสลายแล้วก็จับแกนนำไปมาเงียบๆนี่ยิ่งตกใจใหญ่ครับไม่รู้มันจะมาเอาอะไรอะชีวิตไม่ปลอดภัยครับเพราะฉะนั้นผมดูแล้วเนี่ย เกสอนมี่ช่องทางให้ตกใจเยอะับ